สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกนี้ก็เป็นเหรียญปี 2008 นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช 2008 มี รายละเอียด ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็ยังมีความคมชัด สวยงาม แต่ว่าสภาพการใช้งานก็สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ ด้านหลังของเหรียญครับ เหรียญนี้ สำหรับราคาเหรียญนี้ก็ยังไม่มีราคาสูงมากนักนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หาได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบสะสมก็สามารถ เก็บสะสมไว้ได้นะครับ แต่ราคาปัจจุบันก็ยังไม่แพงนะครับ ราคายังไม่แพงสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หาง่ายครับ เป็นเหรียญที่หาง่าย ราคายังไม่แพงมากนัก เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2011 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 2011 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ แล้วก็ด้านหลังของเหรียญครับ ด้านหลังของเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ก็ยังหาได้ง่ายนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูง สภาพสวยๆก็อาจจะอยู่ที่หลักร้อยนะครับ แต่ที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็ราคายังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็มีน้ำหนักเบาพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2003 นะครับ ปี 2003 รายละเอียดของเหรียญนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ นะครับ อันนี้ด้านหลังของเหรียญ ราคาเหรียญก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูง สำหรับวันนี้เราก็จะมาดูเหรียญราคาที่มีมูลค่าหลักหลายแสนกัน ต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านก็เข้ามารับชมรับฟังกันได้ในทุกๆวันนะครับ จะมี อัปเดตราคาเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปี 2015 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่แพง เหรียญต่อไปนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ เหรียญนี้ก็ราคายังไม่สูงนะครับ ราคาไม่สูง อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ ราคายังไม่แพง เป็นเหรียญปี 1999 นะครับ เหรียญนี้ปี 1999 ขอบด้านข้างเหรียญจะดู แปลกตานิดนึงนะครับ ปี 1999 มาดูเหรียญ ต่อไปนะครับ เหรียญต่างประเทศที่มีมูลค่าราคาสูง หลักหลายแสนบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มี ความสวยงามนะครับ มีสภาพคมชัดสวยงามเก็บไว้อย่างดีนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับ เป็นเหรียญปี 1883 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 1883 ราคาเหรียญที่ซื้อขายกันอยู่ที่ 556,900 บาทนะครับ ราคาโดยประมาณที่ซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 1,900 บาทนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของ สหรัฐอเมริกานะครับ ด้านหลังของเหรียญมีความคมชัด เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ราคา 500,000 กว่าบาทนะครับ ราคา 500,000 กว่าบาท ต่อ1เหรียญนะครับ ต่อ1เหรียญ รายละเอียดของเหรียญครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปี 1879 นะครับ เหรียญปี 1879 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับ ด้านหน้านะครับ รายละเอียด มีสภาพเหรียญ นำมาให้ชมกันชัดเจนนะครับ ราคาขายอยู่ที่ราคา 553,400 กว่าบาทนะครับ ราคาต่อ1เหรียญ 553,400 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ด้านหลังของเหรียญครับ มีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ มีสภาพสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ เหรียญนี้ ราคายังไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่หลักสิบนะครับ สภาพสวยๆอาจจะอยู่ที่ราคาประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญปี 2009 นะครับ ปีคริสตศักราช 2009 นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละประเทศนะครับ การออกแบบเหรียญต่างๆนะครับ ตามพื้นเพวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆนะครับ ด้านหน้าของเหรียญด้านหลังของเหรียญครับ เหรียญนี้ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ ราคายังไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ และด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ ปี 2000 นะครับ ปีคริสตศักราช 2000 นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2000 เช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง สามารถหาได้โดยง่ายนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญของประเทศอินเดียนะครับเหรียญนี้ราคาก็ยังไม่แรงนะครับราคายังไม่สูง เหรียญปี 2016 นะครับก็หาได้โดยทั่วไปนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบสะสมก็หาสะสมได้นะครับราคายังไม่สูง เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ราคายังไม่แพงนะครับเป็นเหรียญปี 1984 นะครับ 1984 ด้านหน้าของเหรียญนะครับและด้านหลังของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูงนะครับ ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับเหรียญนี้มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเหรียญของฮ่องกงเป็นเหรียญ ปี 1998 นะครับ รูปแบบ ของเหรียญจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามแต่ละประเทศครับสำหรับเหรียญนี้ราคายังไม่สูง มาดูเหรียญ รูปแบบที่ ราคายังไม่สูงมากนักนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีสภาพใช้งานแล้วนะครับมีสภาพเก่าเป็นเหรียญปี 1977 นะครับเหรียญนี้ปี 1977 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ นะครับ เหรียญแต่ละแบบก็จะมีรูปแบบหรือเอกลักษณ์เป็นของเฉพาะตัวประเทศนั้นๆนะครับ ก็จะมีความสวยงาม ตามรูปแบบที่กำหนดไว้นะครับ เหรียญนี้ราคายังไม่สูงนะครับเหรียญนี้ราคาก็จะอยู่ที่ ไม่ถึง100 บาทนะครับราคายังไม่สูงนะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับด้านข้างเหรียญก็จะมีเอกลักษณ์เป็นรูปดาวหรือรูปสัญลักษณ์ที่ บ่งบอกลวดลายเฉพาะตัวของเหรียญนั้นๆนะครับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูงนะครับ ท่านใดชอบสะสมไว้ก็ สามารถเก็บไว้ได้นะครับมาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่แปลกตาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่มีรูปแบบแปลกหูแปลกตานะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็พบเห็น ได้ยากนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกหนึ่งเหรียญนะครับไม่ค่อยได้พบ เจอเท่าไหร่หรือ อาจจะมีการ ใช้งาน ในปัจจุบันนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญปี 1982 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญขนาดกลาง มีน้ำหนัก พอสมควรนะครับด้านข้างเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ อีกหนึ่งเหรียญที่มีสภาพเก่านะครับใช้งานแล้วนะครับเป็นเหรียญปี 1967 ราคาหน้าเหรียญก็ 50 เซนต์นะครับ ราคาที่ซื้อขายกันก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้อยู่ที่หลักสิบนะครับหลักสิบอันนี้เป็นเหรียญที่ เก่ามากนะครับมีสนิมมี ความสึกกร่อนในตัวนะครับขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญและด้านหน้าของเหรียญ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ เป็นเหรียญปี 1998 ราคายังไม่สูงนะครับด้านหลังก็มีรูปแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ราคายังไม่ถึงร้อยนะครับราคายังไม่ถึงร้อยให้ดูขนาด ครับ ราคายังไม่สูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญต่อไปที่มีมูลค่าแพงถึงหลักแสนกันนะครับว่าจะมีรูปแบบอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 1950 นะครับเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่ง ท่านที่ชมณตอนนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ เป็น รูปของ ท่านประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ อดีตประธานาธิบดีนะครับเป็นเหรียญปี 1950 นะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญมูลค่าหน้าเหรียญก็1เซนนะครับ1เซนราคาเหรียญนี้นะครับราคาเหรียญนี้ที่ซื้อขาย ไปล่าสุดนะครับอยู่ที่ราคา 622,615 บาทนะครับเหรียญนี้ ขายออกอยู่ที่ 622,615 บาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับท่านใดมีก็สามารถนำมาไปเปรียบเทียบดูกันได้นะครับว่าเหรียญดังกล่าว มีลักษณะคล้ายรูปแบบเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้หรือเปล่านะครับราคา 620,000 กว่าบาทนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคาสูงถึง 600,000 กว่าบาทนะครับ มาดู เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันอยู่ ก็เป็นเหรียญ ที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่มีมูลค่าหลักแสนนะครับ ซึ่ง ด้านหน้าของเหรียญก็ยังคงสภาพสวยงามนะครับ เป็นเหรียญปี 1903 นะครับ เป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็ปรากฏภาพที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมรับฟังกันอยู่นะครับ ด้านหน้าของเหรียญ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ก็ยัง คงสภาพสวยงามนะครับ ซึ่ง นักสะสม ก็เก็บไว้อย่างดีนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกันไป ก็จะอยู่ที่ราคา 672,413 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียว 672,413 บาทนะครับเหรียญนี้เหรียญเดียวเรามาดูอีกรอบนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญด้านหน้าของเหรียญเหรียญนี้เหรียญเดียว 600,000 กว่าบาทนะครับ 600,000 กว่าบาท มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญดังกล่าวนี้ก็ มีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็รับชมรับฟังกันอยู่ณตอนนี้นะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ขายอยู่ที่ 672,413 บาทเช่นกันนะครับ 672,413 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกันจริงไป ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ ท่านใดมีก็สามารถ เก็บสะสมไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีนะครับ ไม่แน่เหรียญนี้อีกไม่กี่ปีอาจจะถึงหลักล้านก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมีอยู่ก็สามารถ เก็บไว้ดูได้นะครับ เปรียบเทียบดูได้หากพบเจอที่ไหนก็สามารถ ตรวจสอบว่า รูปลักษณ์รูปแบบต่างๆตรงกับเหรียญนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะครับ มาดูเหรียญ ต่อไปนะครับ เหรียญต่างประเทศที่มีมูลค่าราคาสูง หลักหลายแสนบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มี ความสวยงามนะครับ มีสภาพคมชัดสวยงามเก็บไว้อย่างดีนะครับ เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับ เป็นเหรียญปี 1883 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 1883 ราคาเหรียญที่ซื้อขายกันอยู่ที่ 556,900 บาทนะครับ ราคาโดยประมาณที่ซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 556,900 บาทนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของ สหรัฐอเมริกานะครับ ด้านหลังของเหรียญมีความคมชัด เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ราคา 500,000 กว่าบาทนะครับ ราคา 500,000 กว่าบาท ต่อ1เหรียญนะครับ ต่อ1เหรียญ รายละเอียดของเหรียญครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญปี 1879 นะครับ เหรียญปี 1879 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ มีความคมชัดสวยงามนะครับ ด้านหน้านะครับ รายละเอียด มีสภาพเหรียญ นำมาให้ชมกันชัดเจนนะครับ ราคาขายอยู่ที่ราคา 553,400 กว่าบาทนะครับ ราคาต่อ1เหรียญ 553,400 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ด้านหลังของเหรียญครับ มีสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ มีสภาพสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ เหรียญนี้ ราคายังไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่หลักสิบนะครับ สภาพสวยๆอาจจะอยู่ที่ราคาประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญปี 2009 นะครับ ปีคริสตศักราช 2009 นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญก็มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละประเทศนะครับ การออกแบบเหรียญต่างๆนะครับ ตามพื้นเพวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ ราคายังไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ และด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ ปี 2000 นะครับ ปีคริสตศักราช 2000 นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปนะครับ เป็นเหรียญปี คริสตศักราช 2000 เช่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง สามารถหาได้โดยง่ายนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญของประเทศอินเดียนะครับ เหรียญนี้ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ ราคายังไม่สูง เหรียญปี 2016 นะครับ ก็หาได้โดยทั่วไปนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบสะสมก็หาสะสมได้นะครับ ราคายังไม่สูง เหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ราคายังไม่แพงนะครับ เป็นเหรียญปี 1984 นะครับ 1984 ด้านหน้าของเหรียญนะครับ และด้านหลังของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูงนะครับ ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับ เหรียญนี้มี เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เหรียญของฮ่องกงเป็นเหรียญ ปี 1998 นะครับ รูปแบบ ของเหรียญจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามแต่ละประเทศครับสำหรับเหรียญนี้ราคายังไม่สูง มาดูอีกหนึ่งเหรียญต่างประเทศที่มีราคาสูงนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกานะครับ สำหรับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ จะมีมูลค่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่ง เหรียญที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ส่วนภาพนี้ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญซึ่งราคาที่ซื้อขายกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 553,441 บาทนะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคาสูงถึง 553,441 บาทโดยประมาณนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมีอยู่ก็สามารถเก็บสะสมไว้เพื่อเพิ่มมูลค่าราคาเหรียญในอนาคตนะครับ ซึ่งจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ ด้านหน้าของเหรียญและด้านหลังของเหรียญท่านใดมีอยู่ ก็ขอให้รู้ว่าเหรียญนี้ราคาสูงถึง 500,000 กว่าบาทนะครับ ต่อ1เหรียญนะครับ 500,000 กว่าบาท